อาบน้ำมันข้าวเหนียวก่อนเหนียวอาบน้ำก่อนลูกมา เรียกอาบน้ำต้องมีขนมนะนี่ มาแล้วไปเอาชมพูมาด้วยนะชมพู ไปแล้วครับ ชมพูอาบน้ำนะเอาเร็วๆให้มันได้นะ นั่นแหละลูก เอาข้ามมาเอาเล่นแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งอาบน้ำแล้วครับมาอาบน้ำแล้วครับอ่ะ น้องแต่อาบน้ำซะนะแต่อาบน้ำไหมพี่เหนียวเนี่ย นี่ได้แล้วนะชมพู <laughs> พี่เหนียวไปข้ามมา <laughs> ต้องใช้อย่างเดียว เอาไว้ก่อนอาบน้ำก่อนค่อยกิน อาบน้ำก่อนค่อยกินมาอาบน้ำก่อนมาเน่าแล้ว มานี่มานี่ ไหนประจำที่มาเร็ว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  มันเน่าหลายวันแล้วเนี่ย มาขยับมาขยับมานี่ ตั้งกล้องก่อนโอ้โหเห็นหมาพ่อปะเมื่อหนาหมาพ่อเนี่ยโอ้ย น่ารักแต่ว่า น่ารัก ถ้าเราแปลง ถูกคนหมา ที่เหนียว มันหยุดไม่ได้ไปไหนครับ อาบน้ำให้เดียว พอก่อน อ้วนไรเขา เอาพี่เหนียว ตูดมาดิ ตูดมาดิ